ความทรงจำ
ร้านเซเว่น
ขออนุญาตนะครับ จะไม่คุยกับใครกูจะเนียน
คาเนกิอีกแล้ว ลิเซ่ลิเซ่ตัวเดิมปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เบื่อว่ะ เดี๋ยวมาเจอกูแล้วกัน
ลิเซ่เข้าร้านแก๊ส
จะบอกว่าปิงกู200 300หรอกนะ มึงถึงตีกูบลูทูธอ่ะ มาตรงกู แต่ไม่เห็นกู หูอยู่ใกล้เลยว่ะ ข้างๆบ้านเล็กมี ปั๊มน้ำมัน กับเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่น
ทำไมเสียงหัวใจมันอยู่ใกล้กูวะ
น้ำเลือด โอ้โหเพชร ไอ้เหี้ยบ้านฟ้าแม่ง มีซ้ายขวาเลย ไอ้ปั๊มน้ำมันน่ะ แล้วข้างในบ้านฟ้าแม่งมี เครื่องปั่นน้ำมัน <laughs> ไอ้เครื่องปั่น น้ำเลือด
อะไรอะไร เต็มที่เรียกว่าทำไมเครื่องมันไม่เสร็จอ๋อเหี้ยเพื่อนมันโดนลิเซ่ไถอยู่
แย่ละ เพื่อนพามาบ้านนี้ โอ้โห กูจะเสร็จอยู่แล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ย
มันจิ้มเครื่องกู พุ่งไปตรงกลาง
กลับมาเครื่องที่จะเสร็จ
ไปเครื่องเสร็จแน่
มาเครื่องเสร็จ
โอ้โห ติดปอดกำบังไอ้เวน
กดทำเครื่องอ่ะ
แย่แล้ว ช่วยเพื่อนแล้วติดปอดกำบัง
มันกลับ อ๋อไอ้
เฮียแล้วไง
โหลซันน่ะ
โอ้โห มันวิ่งเร็วมาก
มันกลับไป ตรงนี้บ่อน้ำมัน
ไอ้เพชรแย่แล้ว กูแย่แล้ว ไปก่อนเลย
ไปเลยแม็ก
โอ้โห โอ้โห มึงดูดไป ไอ้เหี้ยแม่งดัก ทัน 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 เฮ้ยมีกั้นหน้าต่างเฮ้ยเปไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เป เป๊ 3 2 1โอ้โห
เอ้า
what the
โดนเต็มๆนั้นน่ะ
วันนี้มันวันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะสิวันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ วันนี้วันอะไรวันนี้ก็วันอังคารไงแม็ก กูโดนเจาะอื้อ
แม่งกั้นหน้าต่าง ทำไมมันเอากูอีกแล้วนี้ โอ้ วันนี้มันวันเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำหรอกเฟสวันเนี้ย
วันนี้มันวันเหี้ยอะไรกูเจออะไรอยู่
ไม่เจอคนโยนก็เจอสักอย่างแหละ
แม่งไล่แต่กูกูไปทำอะไรกูฆ่าพ่อแม่มึงหรือไง ไอ้สัส
<laughs>
ดูแม่งไล่กูไม่หยุดเลย ให้กูได้ปั่นไฟกับเขาบ้างเหอะ
โอ้ยมันพุ่งมาแล้วแม็กอุ้ยเครื่องโคตรแรงอ่ะ อ๋อมันไปเจอ รีเบคก้า
กูขอแบบ
กูอยู่เครื่องใกล้ๆเนินนะแม็ก
เครื่องเลื่อนเอ้ยเครื่องเลื่อนสักเครื่องนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมเพื่อนมันชอบพามาตรงใกล้ๆกูวะ
มันรู้ว่ามึงน่ากินไงก็เลยให้มึงมา
โอ้ยไอ้เหี้ย ไม่น่าช่วยเลยพวกมึงเนี่ย สามมาดิไอ้เหี้ย นี่ไง เฮ้ย ตัดสินใจไม่ถูกเหรอ วิ่งไปวิ่งมาไอ้สัตว์ ทำคนตกใจเล่น ล้ม ไม่
กู3%นะกู3%กู3%กู3%น่ะ กู3%น่ะมาดิ
เฮ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้วนี่ ให้เพื่อนปั่นไปกูเทเครื่องนี้
ตรงนี้มีไม้เซฟ
จุกไปเพชรจุกไปกูขอสักเครื่อง
มันกั้นหน้าต่างกั้นหน้าต่าง
เอา เต็มแล้วนี่ มันไม่ได้นับเป็นเครื่องหรอกนับแบบ ถึง100อ่ะ เติมเติมไปเรื่อยๆจะเสร็จแล้วเพชร อีกรอบเดียว เทเทเออ รอเปิดประตูเลย
กั้นหน้าต่างกับโฮปเอ้ยโฮปกลับมาแล้ว โอ้โห โฮปก็3%มาดิมาดิ
เปิดประตูอยู่ทางบ้านเล็ก
มาดิ โฮปโฮปก็3%โฮปโฮปก็ 3%
ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
โฮปก็3%มาดิไอ้เหี้ย
เปิดแล้วนะเปิดแล้วมาแล้วเ
ออกไม่ได้ยังฉีกไม่ได้กูยังฉีกไม่ได้กูยังฉีกไม่ได้
ดี๋ยวกูฮิวเพื่อนก่อน จะไปไหนเนี่ยเอามันออกไอ้เหี้ยเนี่ยมันขี้ขาดตาขาวไอ้สัส เพชรมันมีโนวันป่าวะ มาบ้านเล็กเนี่ยมาได้ปะ
เพื่อนเพื่อนมาบล็อกให้แล้วเพื่อนมาบล็อกให้แล้ว
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าประตู
อ๋อประตูคนละประตูเหรอ
ใช่
เอออ๋อ
กูน่าจะวิ่งไปประตูมึงละ
รีบมารีบมา
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดไปแล้ว
3%กับโฮปอีก7%นะแม็ก10%นะไล่กูไม่อยู่อะ เอากูไม่ลง <laughs> เอากูไม่ลง
มา อยู่กันนะ ไงอะไรสัตว์ จะซ้ำกูไม่ได้แดกหรอกไอซีไอซี
ต้องไปช่วยไอ้ เกวนตินมันน่ะ
เอามันออกไม่ได้เหรอ
น่าจะออกไม่ได้ต้องวิ่งไปช่วยมัน
มันอยู่ไหน จะหมดเวลาแล้วนะ
มันอยู่หน้าประตูนู้นนะล่าสุดอะ
ประมาณ1 นาทีเนี่ย เออโอเคมาแล้ว บล็อกเป็นธงชาติเลย ไปแล้ว <laughs> ไปเด็ก
<laughs> เอากูไม่ลงอะดิ
24,000 อืม
Rick and Morty Perk มึงจะเสร็จวันไหนแม็ก
เจอ เสร็จไปแล้วเมื่อกี้
อันนี้เป็น perk อะไรไอ้เป็น quest อะไร
เป็น ได้แต้มเลือดให้ถึง50,000
นั่นไปเล่นโหมดธรรมดากันไหมมึงอยากเล่นอย่างนี้
น่าจะถึงอยู่แล้วเล่น แต่
เติมแม่งทั้งวันน่ะน้ำมันอะ
จบวันนี้ก็ ถ้าเล่นดีๆก็50,000ไม่ยากอยู่ แบบอยู่ยาวๆ
คาเนกิอีกแล้วปะเนี่ยเสียงอย่างเงี้ยไม่ใช่ลีเจียน
ไม่รู้อ่ะ
ลีเจียนลีเจียน
โอเค ว่ามีธนาแล้วหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย แม็กมันไปหามึงแน่นอน
ไม่เหลือ เฮ้ย72ก็คือไม่รอด ไปหาคนอื่นแล้วนี่ไงธนาแม่ง ไม่เหลือ เวทอยู่ไหน
กูอยู่ตรงที่กูโดนจิ้มเมื่อกี้
ไหนวะ โอเค
มึงไม่แก้แผลเรื่องตัวเองก่อนล่ะ
เอามึงแก้ให้ไม่ได้เหรอ
มันแก้ได้แหละแต่มันเสียเวลาหรือเปล่า
มันก็เท่ากันหรือเปล่า กูฮิวเองกับมึง
เดี๋ยวกูรอมึงล้มเองเดี๋ยวกูค่อยฮิวให้
ไม่จะล้ม เชี่ยจะล้มแล้วจะล้มแล้ว ทำไมมันเร็วจังวะ พูดมึงฮิวเร็วจัง
อันนี้มันแก้แผลลึกไงมันเลยฮิวเร็ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แม็ก
เพชรหนีไป <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าเป็น
ชิบหายแล้วกู ชิบหายของแท้ โอ้ยมันหมดแห่พอดีเลยกูไปแล้ว
กูไป
สวัสดีแม็ก
อ้าวไอ้เหี้ย
กูจะเล่นแมททึบตรงนี้ ตรงนั้นมึงไปไม้ไปแล้วอ่ะ มันไล่ใครอ่ะมันไล่กู
มันฮิวกันบนรถเรื่อง เฮ้ยลงมาฮิวข้างล่างดิ
โอ้ย โอ้ย
ยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย
เออนั่นสิ
เติมน้ำมันดีกว่า
มันไป ตรงไหนเป็นไปตรงนิโคลัส
กูนี่แหละ อืมดีมากแกะโทเทม สัตว์เครื่องปั่นไฟไม่ได้สักเครื่อง
ไม่นั่งแกะโทเทมดีจริงๆเลยว่ะ
เชี่ยเว้ยมาแล้วอ่ะ มาลูกปั้นดีกว่า เหนื่อยว่ะเล่นกับลีเจียน เอาธนามาด้วยเนี่ย
ที่จริงเราไม่ต้องฮิวก็ได้นะเล่นเจอรีเจนอะ
แต่มันจะไม่ปั่นช้าเหรอ อย่างน้อยปั่นได้สักสองเครื่อง
ไม่เป็นไร
อีกสามเครื่องเราก็ไอ้นั่นได้ เอานี้ก่อนนะ
ปั่นช้าก็ต้องทนเพราะเราต้องปั่น
โคตรช้าเลยนี่ขนาดเจ็บคนเดียวนะ
มันฮือๆใส่กูแม็กอู้
โอ้โห
มันไล่คนอื่นต่อ
เดี๋ยวเติมน้ำมันใช่ไหมกูเติมบ้าง สวัสดีจ้า
โอ้เสร็จแล้วใครเติมมาปั๊มนั้นอะ
กูเนี่ย กูกับเพื่อน เจ็บกัน3คน ปั่นไฟไงให้ออกวะเนี่ย
เราก็ต้องไปปั่นเครื่องน้ำมันไงมันไม่ลดไอ้นี่เครื่องน้ำมันอะ มันไม่โดนเอฟเฟกต์ปั่นช้า
มันก็ใช่อยู่หรอกแต่ว่าตอนนี้ปั่นไปแล้ว2เหลือเครื่องเดียวเองมันก็ต้องปั่นเครื่องปั่นไฟอีกหนึ่ง
เครื่องปั่นไฟแค่หนึ่งก็พอนี่
ไปทิวก่อนไหม
ไม่เป็นไร
เทียมมาแล้ว
เพราะเดี๋ยวถ้ามันจิ้มมันก็ต้อง มันต้องมาหากู
กูไปช่วยเพื่อน
ตายอยาก
เขี่ยช้าสัตว์หมา เฮ้ยโทเทมไฟ
โอ้ยกูติด
เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ
โอ้บัตรลัด มันกำลังวิ่งไปที่มึงแม็ก
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไปเจาะรูอีกรอบ ลุมปั่นไฟกันเถอะเวท สักเครื่อง ตรงไหนบ้างเครื่องเนี่ย
น้ำมันกูหมดแล้วในมือ กูเอาน้ำมันเต็มถังตอนนี้หมดแล้ว
เฮ้ยทำไมฮิวมึงฮิวปกติวะ ทั้งที่เจ็บ2คน
ไม่รู้อะ
ไม่มีเครื่องเปล่าวะ นี่ โอ้โหให้กูได้ปั่นหน่อยเถอะ
โอ้แม่งจุดโทเทมไอ้แม็กไอ้สัตว์ เหี้ย
เครื่องระเบิด แม่งมาแน่
มันจะได้ซ่อมปีไหนล่ะไอ้เหี้ยมันจุดโทเทมเนี่ย
เพื่อนแกะไปแล้วอันนึงแต่ไม่ใช่
ไม่ไอ้นี้หมายถึงมึงแกะถูกแล้วแต่มันไปไอ้นี่ใหม่ไงไปจุดใหม่ มันจุดอันที่มึงแกะนั่นแหละ
แถวนี้เหมือนเห็นโทเทม
ใครแกะโทเทมไฟก็ตรงนั้นแหละ
แม่งอยู่ที่เพื่อนจุกด้วยไงประเด็น ปั่นไปเพชรมันจุกจุกกันอยู่บนรถ ล้มละ เห็นกูปะเนี่ย ไม่มีนะเพชรโทเทมไฟ
มีดิมันต้องมีสิใครไป
ไม่
แกะ
ไอเนี่ยแหละอันที่มึงบอกว่าที่เดิม มันพังไปแล้ว
ก็แปลว่าอ๋อน่าจะเป็นไอ้เหี้ยนั่นไอ้ที่เหี้ยนั่นไปถอนอีกงานหนึ่งอะ อยู่ตรงไหนแล้วว่าล่าสุดที่กูเห็นอะ ฝากปั่นหน่อยกูเหมือนกูจำได้ว่าตรงไหน
เขี่ยแล้วไง
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอ้ามาแล้วเนี่ย
มันตามใครตามมึง
ตามกู
ด่านแม่งโล่งที่เหี้ย
มันจะเก็บบัตรลัดได้ไงอ๋อมันรอใช้ skill มัน โอ้โหโดนได้ไงวะ บ้าไปแล้ว ไม่ควรโดน เฮ้ยมันเก็บบัตรลัดนะเนี่ย
โดนไอ้แม็กโดน ไอ้แม็กโดน เสียงอะไรอ่ะ
โอ้โห
แกเป็นใคร
โอ้โห
เอ่ยนามของแกมาสิแกเป็นใคร
ฉันคือดาวเด่น
เฮ็ดหยังอยู่
เฮ้ยเอาเอื้อ
เล่น
<laughs> ไม่รอด เสียงใครวะเนี่ยเข้ามาตอนไหนวะ
เล่นอะไรอยู่อะ
เป็น สายลับหรือเปล่าเนี่ย
เล่นอะไรอยู่อะ
หลบโดน
ไม่ถึงไอ้แม็กเอ้ยไฟ่ฉายกูสั้นเกิน
เล่นอะไรอยู
โหลดมาดิ
เล่นอะไร
เด็ดบ่าย
โอ้เกมกระจอกอะนะ นึกว่าเล่นอย่างอื่นอุตส่าห์ว่าจะมาเล่นด้วย
โอ้โหไปดูใน YouTube กูอัพอะไร 4-5 คลิป
เห็นแล้วคลิปเป็นชั่วโมง คลิปเป็นชั่วโมงก็เลยไม่ดูเลยอะ
<laughs>
นานเกินตอนแรกว่าจะดูอยู่
ขี้เกียจตัด
มันเอากันไฟฉายมาไอ้แม็ก
แย่ละ เครื่องเดียวเองเพื่อนมันใส่น้ำมันอยู่เพื่อนมันใส่น้ำมันอยู่จะเสร็จแล้ว สวย
ฮิวมีเอาเดี๋ยวกูไอ้นี่เอง
ฮิว
มึงเปิดประตูเลย
เปิดประตูเปิดประตู กูเปิดไว 9%
มันมาไอ้แม็ก
ไหนวะหัวใจกูไม่เต้น
มันไล่นิโคลัสอยู่แถวเนี้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไวมาก
มันมีกันไฟฉายแม็กมันมีกันไฟฉายอุ้ย
อุ้ยอุ้ยออกเลย
อุ้ย
กูก็มีไฟฉายไม่ได้ใช้เลยถึงว่าทำไมส่องมันไม่ติดเลย
กูนึกว่าไฟฉายกูสั้นอ๋อไม่ใช่สั้นแม็ก ไปอยาก <laughs>
ไปแล้ว
ไปละไอ้เหี้ยไม่อยู่ละไอ้สัตว์
ขอโทษนะเพื่อนไปแล้ว รักตัวกลัวตายตอนนี้
มันไม่ใช่เรื่องจริง
นี่ quest เสร็จแล้วเราไปเล่นปกติไป
ไปเล่นปกติดีกว่า โอ้โหแม็กเห็นไหมกันไฟฉาย10 วิเนี่ย
<laughs> ไอสัตว์โนวันกันไฟฉายธนาแล้วก็อะไรเนี่ย โทเทมคำสาป
โทเทมจุดอะ ใครไปแงะ ใครไปแงะอะไรไว้ รับผิดชอบด้วย